ขั้นตอนการสอบออนไลน์ด้วยคอมพิวเตอร์ PC หรือ Notebook ขั้นตอนที่ 1 พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ exam.stou.ac.th จากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบสอบออนไลน์ ขั้นตอนที่ 2 พิมพ์อีเมลที่มหาวิทยาลัยกำหนดให้ เป็นรหัสนักศึกษา 10 หลัก ตามด้วย @stou.ac.th จากนั้นคลิก next เพื่อที่จะกรอก password Password คือหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก จากนั้นคลิก Sign in เพื่อเข้าสู่ระบบ ขั้นตอนที่ 3 ตรวจสอบรายชื่อที่ปรากฏในระบบให้ถูกต้องตรงตามชื่อของนักศึกษาทางด้านบน จากนั้นคลิกชุดวิชาที่นักศึกษาลงทะเบียนเพื่อทำการสอบ ขั้นตอนที่ 4 นักศึกษาต้องคลิกอ่านระเบียบมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชว่าด้วยการสอบออนไลน์ของนักศึกษาระดับปริญญาตรีและระดับต่ำกว่าปริญญาตรี พุทธศักราช 2563 ด้วยการคลิกเข้าไปอ่านค่ะ ให้นักศึกษาอ่านข้อมูลต่างๆ ที่ปรากฏอยู่ในระเบียบนี้นะคะ ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ จากนั้นให้คลิกทางด้านล่าง ว่าข้าพเจ้าเข้าใจระเบียบและข้อปฏิบัติสำหรับการสอบ และคลิกบันทึกผลการเลือก จากนั้นเลื่อนไปทางด้านบนค่ะ คลิกไปที่หน้าหลักของชุดวิชาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อดำเนินการในขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่ 5 ให้นักศึกษาคลิกการยืนยันตัวตนของผู้เข้าสอบ หากคอมพิวเตอร์ของนักศึกษามีกล้องติดอยู่ให้นักศึกษาคลิก Record Video จากนั้นคลิก Start Recording ให้นักศึกษาเตรียมหลักฐานนะคะ ได้แก่บัตรประจำตัวนักศึกษานะคะ บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ พร้อมลายเซ็นนะคะ ใส่กระดาษไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนของผู้เข้าสอบค่ะ ระบบก็จะทำการ Record ตรงนี้เอาไว้ค่ะ จากนั้นคลิก Stop Recording ค่ะ และคลิก Attach Recording นะคะเราก็สามารถเช็คว่าไฟล์ของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในระบบเรียบร้อยหรือยังนะคะ จากนั้นบันทึกการเปลี่ยนแปลงค่ะ ถ้านักศึกษาทำสำเร็จนะคะ ก็จะปรากฏสถานะทางด้านล่างนี้ค่ะ ไม่แก้ไขนะคะ จากนั้นค่ะให้นักศึกษานะคะ เลื่อนขึ้นไปด้านบนนะคะ คลิกที่เมนูชุดวิชาค่ะ ขั้นตอนที่ 6 ให้นักศึกษาคลิกเข้าห้องสอบ โดยระบบนั้นจะทำการเชื่อมต่อไปยังโปรแกรม Cisco WebEx ให้นักศึกษาคลิกคำว่า Open Cisco WebEx Meeting ให้นักศึกษาเช็คสถานะนะคะ จากนั้นให้คลิกคำว่า Join Meeting ค่ะ หลังจากที่เข้าระบบมาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับกรรมการคุมสอบค่ะ ติดปัญหาประการใดนะคะ ให้ติดต่อกับกรรมการคุมสอบทางช่องแชทค่ะ กด Enter 1 ครั้งนะคะ กรรมการคุมสอบก็จะเห็นข้อความที่เราส่งเข้าไปในระบบแชทนะคะ และกรรมการคุมสอบก็จะพิมพ์ตอบกลับมาค่ะ เปิดกล้องค้างไว้เช่นนี้นะคะ เพื่อได้ทำการ เข้าสู่ห้องสอบนะคะ ซึ่งนักศึกษาจะต้องเข้าสู่ห้องสอบ 30 นาทีก่อนสอบค่ะ ตอนนี้กล้องก็จะทำการจับอิริยาบถต่างๆของเรานะคะ ก็ให้ปฏิบัติตามระเบียบที่ได้ประกาศเอาไว้นะคะ และขั้นตอนต่อมานะคะ หลังจากเข้าห้องสอบเรียบร้อยแล้วด้วยโปรแกรม Cisco WebEx นะคะ ให้นักศึกษานะคะ คลิกเข้าทำข้อสอบค่ะ ซึ่งข้อสอบจะมี 2 ลักษณะนะคะ ก็คือข้อสอบปรนัย แล้วก็ข้อสอบอัตนัยในชุดวิชาที่มี 2 ลักษณะ ซึ่งบางชุดก็จะมีเฉพาะข้อสอบปรนัยค่ะ วิธีการทำข้อสอบปรนัยมีดังนี้นะคะ ให้คลิก ข้อสอบค่ะ จากนั้นคลิกคำว่าทำแบบทดสอบตอนนี้ ในตัวอย่างนะคะจะมีข้อสอบทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันค่ะ ให้นักศึกษาอ่านโจทย์ และเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด หากนักศึกษาเลือกไปแล้ว ต้องการจะเปลี่ยนคำตอบที่เลือกให้คลิก Clear My Choice และเลือกคำตอบใหม่ค่ะ การคลิกทำข้อต่อไปให้คลิกคำว่า Next Page แต่หากต้องการย้อนกลับไปข้อก่อนหน้านี้นะคะ ให้คลิก Previous Page ค่ะ และอาจจะกลับไปแก้ไขนะคะคำตอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ หากข้อไหนที่ได้ดำเนินการทำตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีสัญลักษณ์เป็นสีเทาๆนะคะ ได้มีการบันทึกคำตอบเรียบร้อยแล้ว แต่หากข้อไหนที่นักศึกษายังไม่แน่ใจนะคะ หรือว่ายังตอบคำถามไม่ได้นะคะ ก็ให้คลิกปักธงเอาไว้เพื่อที่จะกลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราคลิกคำตอบเมื่อสักครู่นะคะ finish attempt นะคะ ก็จะขึ้นนะคะเป็นธงนะคะ แสดงว่าข้อนี้เรายังไม่ได้ทำตอบนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือระบบได้บันทึกคำตอบไว้แล้ว เราสามารถ return to attempt ก็คือกลับไปแก้ไขในข้อนั้นๆนะคะ โดยคลิกตรงระบบนำทางแบบทดสอบนะคะ คลิกเลือกข้อที่ 3 ได้เลยค่ะ แล้วจากนั้นนะคะก็คลิกเลือกคำตอบแล้วก็ลบธงออกค่ะ แล้วก็ถ้าทำตอบครบทุกข้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คลิกปุ่ม finish attempt ตรงนี้ได้ค่ะ ระบบได้ทำการบันทึกคำตอบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้านักศึกษามั่นใจ ก็คลิกคำว่าส่งคำตอบค่ะ ระบบจะให้นักศึกษายืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้าคลิกปุ่มนี้แสดงว่านักศึกษาจะไม่สามารถกลับไปแก้ไขคำตอบได้อีกแล้วนะคะคำตอบจะส่งเข้าสู่ระบบค่ะ ตรงนี้จะเป็นการแสดงสถานะนะคะ ว่านักศึกษาได้ทำตอบเสร็จสิ้นแล้วนะคะ หลังจากทำสอบแล้วนะคะ ให้คลิกกลับสู่รายวิชาค่ะ ถ้าทำเรียบร้อยแล้วนะคะ สัญลักษณ์จะเป็นเครื่องหมายถูกค่ะ ในกรณีที่เป็นข้อสอบอัตนัยนะคะ ให้นักศึกษาคลิกเข้าสอบอัตนัยค่ะ จากนั้นคลิก Add Submission การทำแบบทดสอบอัตนัย ให้นักศึกษาอ่านโจทย์คำถามที่ปรากฏอยู่ในระบบ จากนั้นนะคะ ให้เขียนคำตอบด้วยลายมือของตนเองลงในกระดาษ A4 โดยไม่ต้องลอกโจทย์ค่ะ เมื่อเขียนตอบครบทุกข้อแล้วนะคะ ให้นักศึกษานำไฟล์เข้าไปไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ และจากนั้นให้คลิกคำว่า Add Upload a file Choose file ให้นักศึกษาคลิกไฟล์รูปภาพที่นักศึกษาได้นำมาไว้ในระบบค่ะ คลิก Open ค่ะ จากนั้นคลิก Upload this file ค่ะ ไฟล์ก็จะมาปรากฏในส่วนตรงนี้แล้วนะคะ จากนั้นบันทึกการเปลี่ยนแปลงค่ะ นี่ก็คือระบบได้ทำการเก็บคำตอบของนักศึกษาเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่นักศึกษาได้ทำข้อสอบครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะสังเกตทางด้านหลังนะคะ จะมีปุ่มติ๊กถูกขึ้นมานะคะ ให้นักศึกษาติดต่อไปยังกรรมการคุมสอบนะคะ ที่อยู่ในห้องสอบนะคะ แล้วก็ให้นั่งอยู่ในห้องนั้นจนกว่าจะหมดเวลาในการสอบค่ะ หากหมดเวลาในการสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ กรรมการคุมสอบก็จะแจ้งว่าหมดเวลาในการทำข้อสอบค่ะ ให้เราทำการกดปุ่มนะคะ Leave Meeting ค่ะ เพื่อเป็นการออกจากห้องสอบค่ะ และก็คลิก Leave Meeting 1 ครั้งค่ะ แค่นี้ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในการเข้าสอบออนไลน์ค่ะ หวังว่านักศึกษาลองไปทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็พบกันในวันสอบขอให้โชคดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ